เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด
ก็สวัสดีนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับตัว มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอีกเหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้มีการสั่งซื้อนะครับนี่ครับเป็นตัว วัดโวลต์นะครับ นี่เป็นตัววัดโวลต์อย่างนี้มาใหม่นะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยที่ผมเคยติดตั้งไว้นะครับ ก็จะเป็นตัววัดโวลต์ที่แบบ บอกสถานะได้แต่ตัวเลขนะครับผม แต่ถ้าว่าบอกตรงไหมก็คือบอกตรงนะครับ ถ้าว่า คนดูเป็นก็ก็ดูเป็นผมก็ดูเป็นนะครับว่า ระดับเปอร์เซ็นต์เนี่ยเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ควรที่จะชาร์จนะครับ แต่วันนี้นะครับคือผมได้ทำการสั่งซื้อมาใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีทั้ง ทั้งบอกระดับ แบตเตอรี่นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็โวลต์นะครับผม ก็ตัวนี้จะบอกเยอะกว่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการ เปลี่ยนนะครับ คือผมจะเปลี่ยนใส่ตัวนี้แทนนะครับ ผมจะทำการปลดตัวนี้ออกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะต้องทำการถอดนะครับ ถอดชุดนี้อีกนะครับ เดี๋ยวเพื่อทำการที่จะต่อสายนะครับผม ซึ่งสายไฟตรงนี้นะครับผมผมก็ได้มีการต่อเอาไว้หมดแล้วนะครับ ก็ซึ่งตัวเดิมเนี่ยคือผมเคยต่อวัดโวลต์ไว้แล้วนะครับ ซึ่งมาตัวนี้ผมก็จะแค่เปลี่ยนตัววัดโวลต์ใหม่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวตัวรูตัวนี้ผมก็ต้องมีการเจาะใหม่นะครับ ดีนะครับที่ผม วัดขนาดวัดอะไรนะครับ เพราะว่ามันพอดีนะครับ นึกว่าถ้าว่าสั่งมาแล้วมันจะเล็กกว่าตัวนี้นะครับ มันจะ มันจะเป็นรูโบเลยนะครับ มันจะใส่ไม่ได้นะครับ ก็เลยต้อง วัดดูขนาดนะครับ ก่อนที่จะทำการสั่งซื้อมาใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของการต่อสายไฟนะครับผม อันนี้ก็ฝุ่นค่อนข้างที่ว่าจะเยอะหน่อยนะครับ บางทีก็ใช้ตาม บ้านนอกนะครับ มีแต่ฝุ่นนะครับผม ซึ่งการต่อสายไฟนี่นะครับ ถ้าว่าใครที่ ยังไม่เคยต่อนะครับ ว่าไม่รู้จะไปต่อเส้นไหนนะครับผม ต่อเอาไฟบวกนะครับ ไฟบวกไฟลบเส้นกาวจากตรงไหนนะครับ มาเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งการต่อตัวนี้นะครับ ผมใช้การต่อ ผ่านคร่อมตัวสวิตช์นะครับผม ซึ่งเวลาเราเปิดสวิตช์นะครับ ถึงจะติดนะครับ ถ้าว่าต่อตรงเลยก็มันจะติดอยู่ตลอดนะครับ เราใช้การต่อผ่านสวิตช์นะครับผม ซึ่งไฟบวกนะครับ ไฟบวกเนี่ยนะครับ ผมที่ผมต่อไว้นะครับ ซึ่งตัวรถนี่นะครับเนี่ยไฟบวก ซึ่งที่ตัวรถจะเป็นเส้นสีเหลืองนะครับ เส้นสีเหลือง ถ้า ถ้าดูจากทางฝั่ง ฝั่งที่ออกมาจาก ตัว เบ้ากุญแจนะครับ จะเป็นเส้นสีดำนะครับผม นี่ เป็นเส้นสีดำนะครับ ถ้าอันนี้คือฝั่งที่ออกมาจาก ในตัวรถเลยนะครับ จะเป็นเส้นสีเหลืองนะครับผมนี่ ซึ่งเส้นนี้นะครับ เป็นไฟบวกนะครับ เส้นนี้นะครับ ก็คือต่อผ่านกุญแจนะครับ คือเปิดถึงจะติดนะครับ แล้วก็ส่วนเส้นกาวนะครับ เส้นกาวหรือไฟลบนะครับ ถ้าเราไม่ต่ออย่างนี้นะครับ ไม่นั้นคือเราต้องลากไป ถ้าไม่ต่อกับโครง ถ้าไม่ต่อกับโครงก็ต้องลากไปต่อกับ ที่แบตนะครับ แต่อันนี้คือผมก็มาหากาวนะครับ ผมใช้กาวของนี่เลยตัวกล่องนะครับ นี่ครับ เป็นตัวกล่องตัวนี้นะครับผม ซึ่งกล่องนะครับ สายไฟที่มาจากรถนี่มันเป็นเส้นสีเขียวนะครับ เนี่ยที่ผมต่อพ่วงไป ที่ผมต่อพ่วงไปเนี่ย ก็คือเส้นกาวนะครับ แต่ถ้าเป็นสายที่ออกมาจากกล่องนะครับ ก็จะเป็นเส้นสีดำนะครับผม นี่เป็นเส้นสีดำนะครับ เส้นล่างเลย เส้นสีดำออกไปนี่นะ มันจะเป็นเส้นสีเขียว อันนี้คือไฟเส้นกาวนะครับ หรือไฟลบนะครับผม นี่ เส้นกาวเส้นลบนะครับ เอาจากตรงนี้เลยนะครับ ให้ทำการปอกแล้วก็มัดพ่วงกันไว้เลยนะครับผม นี่นะครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีการต่อสายไฟนะครับ ก็ เส้นไฟบวกนะครับ จากตัวมิเตอร์ไอตัววัดโวลต์เรานะครับ ไฟบวกนี่มาต่อจากเส้นสีดำของสวิตช์กุญแจนะครับ ส่วนเส้นกาวก็มาต่อ กับเส้นดำนะครับ ของตัวที่กล่องนะครับ แล้วพอเวลาเราเปิดกุญแจนะครับผม นี่ นี่นะครับ เปิดกุญแจก็จะติด ปิดก็ดับนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือผมเคยต่อไว้แล้วนะครับ เพราะมาคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะแค่ทำการเปลี่ยน เปลี่ยนวัดโวลต์ใหม่นะครับ เปลี่ยนวัดโวลต์แล้วก็ผมจะตัดตรงนี้ใหม่นะครับ ก็ตัดเลยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ทำการแปะ ผมจะใช้การตัดเจาะรูฝังไว้เลยนะครับ ถ้าว่ามันเสีย เสียหรือยังไงก็ ผมว่าก็น่าจะมีขายอยู่ตลอดนะครับซึ่งตัวนี้นะครับ แล้วก็การต่อสายไฟผมก็สองเส้น มันก็มีสองเส้นนะครับ เดี๋ยวก็มา ปอกจากอันเดิมนี่แหละนะครับ ก็แค่เปลี่ยนจากอันเดิมเปลี่ยนเลยนะครับผมไป นี่นะครับผมก็หลังจากที่ประกอบอะไรเสร็จสรรพนะครับ อันนี้พอใส่เข้าไว้ค่อนข้างที่ว่าจะพอดีเลยนะครับผม นี่ครับมาเปิดกุญแจดูกันนะครับ ก็จะขึ้นมาตอนเมื่อกี้นะครับเป็น เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ ที่เราเซตเอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะมีนะครับนี่นะครับเป็นโวลต์นะครับ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือระดับของแบตนะครับ ก็คือตัวนี้มันจะบอกได้ทั้งเป็นแบตแบบเป็นขีดนะครับ เป็นขีดแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ นี่เป็นระดับแบตกับเป็นเปอร์เซ็นต์แบตนะครับ ก็มีบอกทั้งสองอย่างนะครับ อันนี้ก็คือดูโวลต์ได้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับการติดตั้งนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับ รถไฟฟ้านะครับผม นี่ก็ยังใช้ ดีอยู่นะครับ ใช้มาเกือบหนึ่งปีนะครับผม เดี๋ยวดูนะครับว่า เลขไมล์จะเท่าไหร่นะ ที่หน้าจอตัวนี้นะครับ มันต้องปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ ถึงจะดูได้นะครับ เจ็ดพันเก้า นะครับ อันนี้คือยอดรวมนะครับ แล้วอันนี้ก็จะตัดเป็น จะตัดเป็นรอบที่วิ่งแต่ละรอบนะครับ เกือบหนึ่งปีผมวิ่งไปประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย โอ้โห ก็คือผมใช้ทุกวันนะครับ ใช้ทุกวัน แล้วก็ใช้ทั้งวันด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการมาติดตั้งตัววัดโวลต์วัดแบตนะครับ ตัวนี้นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ